ดับเพลิงมาแล้ว ตอนนี้กำลังดับกำลังมอด
ดูนาวไปไกลก็ได้มันไม่
รถมันนี่คือบอกออก
สกัดได้แล้วน้ำมืดพอดีว่า เนี่ยสกัดได้แล้วน้ำมืด รถเพิ่มน้ำมืด เนี่ยมันสกัดได้แล้ว
น้ำมันมาต่อกันอยู่เรื่องอยู่หรอวะ
มืดนี่ช่วยลูกอีกได้
หน่อยไม่สิโดนรถยนต์นี่
แล้วรถยนต์เขาบอกออก
เจ้าของไปใส่หลัง
ขี่ข้างมาใส่หัว
ขี่ออกมานี่เลยเนาะ
เยี่ยมห้า
สายเขามันมีสายยาว
มันต้องมาเป็น5-6 คันเลย
รถมาหรือยัง รถ อยู่กันละ
สองลังเลยได้ไหม ไปบ้านเดี๋ยวนี้ขับแล้ว
พอได้อยู่ได้กิน สบายดีเหรอวะ
เรื่องเลย ตลาด